เจ้ามาแล้วคือมาให้เขาเจ้านำ
ไผ
เขาเจ้าบ่ได้มาหลาย
ไผ
มามื้ออื่น เอาพอแต่ได้แกงนั่นบ่
พ้อกันอีกกักสองพี่น้องเอ๋ย โอ๊ย กูละเมื่อย เมื่อยกับการติดตามข่าว อือ ตากูสิเป็นหมีแพนด้าเบิดแล้วนี่
กูก็เบิ่งอีโมกูก็เบิ่งน้องโมอยู่ตอนนี้
อือ
โอ้ อีโมกำลัง น้องบ้าบอกเขาเป็นพี่เธอนะ
อืม
เอากันน้องโมกันได้ยินในข่าวน้องโมมีแต่น้องโม
โอ๊ย
บ่เฮาก็เป็นน้องแล้ว
เสริมดังตินะ
เธอหั่นล่ะ ยังเจ็บยังปวด
<coughs>
เฮ้ยแจ้รถแน่ๆมากินน้ำครับ
ทานโทษนะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ไขข้อสงสัย
แนมเห็นแล้วคันหนึ่ง
กับการกำลังทำอยู่ว่ามันคืองานอะไร บ้านเราเอิ้นว่าสูตร ถอดพี่น้อง
ก็สืบทอดสืบทอนพี่น้อง
สูตรถอดสูตรถอน
หากมาเว่าสมัยใหม่จะคนสิว่าจังได๋เว้าแต่โบราณดอกถอดถอนน่ะ
น้อยแม่
โดย
จักว่าเปลี่ยนชื่อแล้วบ่จัก
ก็เปลี่ยนกับบ่จักหากก็เลยบ่ได้ติดตามในไผเลยก็ได้ยินว่าสืบถอดก็ถอด
ก็สิไปเสียบใส่กระทงบ่แม่นหรือจั่งใดอันนี้นะ
แล้วเป็นมัดเป็นเป็นมัดแล้วเอาลงคุมนั่นบ่
อ๋อ
บ่ได้มีกระโทงอันนี้
โดยโดย
อืม
อ้าว ไสว่าสิเฮ็ดกระทง
กระทงก็มีกระทงหากบ่ได้เสียบแต่ว่ากระทงใส่
เสียบใส่
เสียบมันก็บ่เบิดแล้วก็อืมก็เสียบแม่นอยู่
ขา แต่ว่าเฮาก็โตมันเบิดเฮาก็เข้าทางในเนาะก็จะเฮ็ด
เออเอามันเหลือแล้วก็ลงคุมก็เสียบอยู่แต่แบ่ง
บ่ตามมัน
มื้อนี้ก็วันพระเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีมารมาให้กู อั่น ป้อยอยู่ตัวหนึ่ง ก็สร้างมันดอกสมจะเกิดแล้ว
โอ้ยให้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจซะเอาบ่โซเลกันก็ได้ปวดหัว เรื่องอันนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สำบายดีเด้อพี่น้อง
อันนี้หน้างัวบ่นี่
เออหนัง
สามเหลี่ยม
ซีแจ
<coughs>
ซีแจจะจะมีแต่บ่บ่ลืมห้ามเลี้ยว
จะเดะยังบ่นอนอยู่
ห้ามเลี้ยวหลัง
ยังบ่นอนอยู่บ่ มาพี่ มานอนพี่ เร็วๆมานอนปู่ไวๆมาพี่
บ่ได้เลี้ยวหลัง
มันแซ่บดี มันหวาน
บืนนะ เว้ากันแล้วแต่ว่าผู้ไปทั้งนั้นนะ
สาคร มาทอนกูสิสั่งงานเนี่ย
เอาเอาขึ้นมาทั้งแต่พุ่นแล้วก็แว่เพิ่นเลย
มอเตอร์ไซค์และคนละคัน
เขาก็ว่า เขาก็ว่าผู้ไปน ก็เลยแก้มัน
อายาถ่านเพิ่นเคยนั่งโหลดแหละ เคยนั่งตลอด เพิ่นก็อยากลองเบิ่งมอเตอร์ไซค์เบิ่งดู
งาน
ฮะ ไส อ้าวอีหลีติ
ไปนั่งกินข้าวนั่งกินไวน์กินเบียร์กับ
สาธุ อย่าให้ข้าน้อยบาปเวรเด้อยาถ่านเอ้ย
เออ
มันน่ะบ่จัก
ข้าน้อยบ่รู้ข้าน้อยบ่จัก
ปกติอันเจ้าของอัน ปกติเป็นคนรับผู้จัดการน่ะ
อืม
อิหยังอันนี้น่ะ
ไม่จะใครเอาไปเอาไป
ได้จักร้อยล่ะอีแม่
อ่ะก็ได้สาม
ยังเจ็ดร้อยพู้นบ่แม่ <laughs>
ไปเหนือดุเลยเป็นเหนือเลย
ยังเจ็ดร้อยผู้ใด สาครมึงมาใส่หมวกคือกูเฮ็ดซาง ฮะ <laughs> มึงมาใส่หมวกคือกูเฮ็ดซาง
ซื้อหมวกคู่ก็ต้องใส่คู่แล้ววะ
ว่า
น้องหมวยไปไสล่ะบ่
ไป ไปเหนือดุเลย เป็นเหนือเลยอายนะ
แล้วเราก็ไปเสียเกิบมา
น้องให้เฮ็ดหยังก่อนน่ะนะ
เอาลูกหัวขาน่ะลง
บ่
ลูกบ่ได้
ไผเอานอน ไผเอาเจ้านอนบอกกูก่อน
มุ้ย โต
<laughs> ไผเอาเจ้านอน ปู่หยัง ฮะ ปู่หยัง เออ
บ่มี
<laughs> เอาข่อยลงแน่
แม่นบ่
เอาข่อยลงแน่
ลูกนี่เอาขาลงนี่ เออ แล้วก็ลูกนี่ เอาเอาลูกนะแม่ เอาลงนะแม่เฮ้ย
เป็นแม่มันถามเด้ ว่าเป็นหยังคือบ่ซอยเด้ เพราะว่าว่ายน้ำบ่เป็น
กอกยาน่ะแล้วแหละบ่
แล้วแล้วกินหมากก็แล้วแล้ว
ยังแต่สอกับ
พี่น้องเอ๋ยข่าวแตงโมน่ะบ่ได้ดังแต่ในประเทศไทยเดะ ในห่มม่วงนี่ก็ดังคือกันนี่สาสองสามจุ่มนี่ว่าแต่ข่าวแตงโม เฮาก็หาก็ออกมาจากเรือน หาก็ออกมาจากเรือน เบิ่งข่าว โอ้ยกะดอกกะเดี้ย
ไปเอกไปโออี
อยากรู้พี่น้อง ก็เลยติดตามข่าวว่า เหตุการณ์ที่แท้จริงนั้นมันคืออิสัง ว่าเงียบเงียบก็อยากรู้อยู่ได้
มันคือการตอแหล
ไปเบิ่งติดตามข่าวจนว่าบ่ได้หลับได้นอนมื้อนั้นก็สี่ทุ่มห้าทุ่มยังบ่ได้หลับบ่ได้นอน
โอ้ยตอนประธานเฮ็ดจบเห็นเป็นคู่คืน
อ๊ะโอ๊ย
เบื่อมากคืนมาจอบไล่สด
อุ๊ย <laughs> นั่งนำไผ
มินนางมิน
เอื้อยมิน
เอ้ยมิน
อาเอื้อยมิน
เอ้ยมินว่าภาษาไทย
<laughs>
บังงงบังงง บังงงบังงง
อ้าว
บังงงบังงงร้องเพลง
<laughs>
บังงง บังงง
<coughs> อันนี้ก็สิเป็นซ้อพี่น้องทุ่งบ่บ่แม่นมันเหี่ยวเบิดแล้วบ่อันนั้นน่ะจอกนะ ยาย
เมียนหอมเมียง
เว้าจอกเว้าอิหยังน่ะบ่แม่นมันเหี่ยวเบิดแล้วบ่
หาเพื่อขาดเอามาเปลี่ยน
จุ่มในใส่กองไว้แอะแยะอยู่ห่า
เปลี่ยนกันไว้ก็เอาเพื่อขาดนี่ มาเปลี่ยนให้
ไปแม่ติงไปเบิ่งแหม ไปหาใส่ไปแหม จนน้ำปลาเสี่ยวตอมยออบอยู่ อันนี้สิเป็นกระทง โอ้ยเป็นตาสิหลุดลงไปแท้ เป็นตาสิหักแท้นี่
เบิร์ดต้นกล้วยเจ้าละลูกเรียบร้อยแล้วบัดนี้นะฮักเรียบร้อยแล้วทั้งเครือทั้งหยัง เออ
ดับเครื่องตินั่นน่ะ
เปิดดับเครื่องเลยอยู่นี่เลย
<coughs>
สาธุทอนบ่
มีสายแดกไปสักก่อนเดี๋ยวนี้ พี่น้องละปองปาย เฮากะสิเข้าในเมือง สาครมึงกินข้าวแล้วเดี๋ยวนี้
ยัง นี่ไงกูถือข้าวไป
โพดเหลืออะไรมึง ไปใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยไปมึงบ่ฮ้อนบ่
โอ้ย
ไปแน่
คำหนึ่งเขียวๆนะนะคอน บอกไผกระทามอยู่ว่า กระทามอยู่ว่ากระไผสิไปชูกูสิผาเงินซื้อนะ
จักตอกแล้วแล้วก็ บักไม้ ใส่จักอันบ่อีแม่หาบ่
ฮะ เจ็ดก็ได้ห้าก็ได้เก้าก็ได้
คือจะกิน
เขาเฮ็ดเท่าใดสานี่นะ
เจ็ดก็มีแปดก็มี
เกี่ยงกินโลดนี่จ้ะ
เท่าได้ก็ได้นะบักมันก็ได้มันบักคำผ่าหัวกับผ่า
ยัง
ก็จะบัก มันเท่าได้ก็ได้เนี่ย
โดย
ของที่มันสั้น
โดยหาก็ได้สามร้อยเนาะอีแม่
สามร้อยร้อยสี่ก็เฉพาะเลยเลยเนี่ย
หาก็ได้สี่ร้อยเนาะแม่เนาะ
โดยไล่แค่
ยังอีกหกร้อยแม่เอ้ย
หัวคุณ
นั่งจนกี้ด้านพู้นแหละมื้อนี้นะ <laughs>
เพื่อจะสำเร็จบ่
สิแล้วอยู่บ่ทันไปส้ม หืออีแม่
กูสั่งเอารถนี่ได้
สิแล้วอยู่มื้อนี้นะ อะไรยังไง
บ่แล้วก็ให้แล้ว
บ่ตำเมี่ยงนะแล้วแหละบ่
ยัง
ฮะ
ห่อจักห่อเมียงนั่นพันห่อนั่น
โอ้ยก็ได้ว่าพากันตามตอนนั้นนะตามกินซั่นบ่ซะ
ตามมาแล้วก็เบิดแล้วบ่ทันได้ห่อ
อืมเนาะ
ห่อบ่ทัน เด้อมาเด้อมาเด้อ เบิดกองนี่จักกี่ท่านบ่ท่าน บ่ว่าแต่สิเบิดสิเบิด
มื้ออื่นใส่บาตรตอนเช้าเนาะมื้ออื่นเนาะ
ใส่บาตร ใส่บาตรอันนั้นเขาเจ้าสูมาเขาเจ้ากับพ่อมกัดสูตร
โดย
สูตรแจนั่นแจนี่ สูตรแจนั่นแจนี่แล้วแล้วก็สูตรถอดบัดนี้
โดย
เจ้าก็แก่ออก
โดย
แล้วเรียบร้อยก็ใส่บาตรบัดนี้
เอาสูตรแล้วจั่งใส่บาตรบ่ยาย
เออเฮาเพื่อสิขึ้นเฮือนได้ มาเพิ่นบ่ได้ขึ้นเฮือนได้
เฮาเฮาก็บ่ได้อยู่คือกันในในเฮือนน่ะ
เออเฮาเฮาก็บ่ได้ขึ้นคือกันหั้นแหละ
หินแห่ลงไปเอาเด้ออยู่ห้วย
หินแห่หินทราย
จับเมียนเด้อจับเมียนบอกเขาลงเอาโลดพวกนี้ได้
พ่ออ่อน บอกเด้อว่าเอาอิหยังแหน่นะ บ่แม่นว่าสิมื้ออื่นมา อั่น ยามพ่อมากำลัง อั่น นะโมตัสสะ เพิ่นว่าแล่นหาของบ่ครบ
หินแห่หินทราย หินทรายนั่นนี่เบิดแล้วนั่นเด้หินทรายก็ได้
เขาเปลือกเขาซาน
บ่เออบุ
หินแห
มัน่ได้บ่
ฮะ
มันได้บ่
หินทรายกันเล็กก็ได้ละดินทราย
หินแห่คุณยาย
มีแต่หินแห่แหล้วห่วย
อ่าน้อยอะ
แม่เอามานี่
ฮะ
ถือไว้ให้ลุง อย่าให้มันเสีย
มันหินเกี้ยง
นี่เขี้ยวนี่
หินแห่
เออมาลายแล้วมันเบิด
น่ะแหละยายเว้าเลย
เออเอาหินน้ำหน่อนั่น
เอา
หินแห่
อืม
อันนั้นเอาหินแห่เนี่ยมันก็เป็นหินน้ำหน่อมันก็แดงอ่ะ บ่
ยาย
หินแห่มัน
หินแห่ก็อยู่ห้วย
เออไปฮุบเอาโลดมาเมื่อ
บ่อนควายเขียดทรายหั้นเด้
เอออันนั้นแล้วเป็นห้องหินแห่
พี่น้องป้องปาย เพื่อสิแล้วแต่ละอย่างแต่ละอัน
ก็ประเด็น
อืม ไปสาครไปเมือง
ถ้ามาปาดที่เนี่ยนี่มันตอดข้างรูดนี่นี่นะ
กลับมาติดตามข่าวก็ กลับมาก็ติดตามข่าวไป ฟ้าวมาติดตามข่าวนี่ เอ้า เบิ่งมากอกสิฮีด ก่อนนะ
อืมมันเป็นอะไร
กอกกูสิฮีดมันก่อนนะ
คือจางแต่ว่า กูสั่งอร่อยนี่กูมา เออเขาลืมนะ
อร่อยแล้วแม่
เขาบอกกิน
ย่างสามสิบน้ำใส่
เขาลืมโหดูเขาได้บาท
สามสิบเป็นร้อย
เขาเป็นไอ
อืม
ยาแกะ มากูแกหายค่ะ คอยดึงคอยดึงคอยดึงคอยแง่งดึงไปมันก็แกะ
โอเคพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะ
เลาะเลาะนับน้ำโลดพอ เออ เลาะนับน้ำโลด